เข้าสู่ช่อง Bike Reviewspro วันนี้เรามีจักรยานยนต์ยนต์พรีเมียม เพียมอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เท่แต่ยังมีลูกเล่นและเทคโนโลยีที่คุณอาจยังไม่เคยเห็นใน Vespa รุ่นไหนมาก่อน เรากำลังพูดถึง Vespa Sprint Tech หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี เอลส่ง อี สห้าคันนี้ครับ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูทีละจุด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกฟีเจอร์ ภายในเครื่องยนต์เทคโนโลยี และที่สำคัญที่สุดคือความคุ้มค่าหรือไม่ เพื่อไม่ให้พลาดความลับและรายละเอียดสุดพิเศษ ที่หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับเจ้า Vespa คันนี้ดูวิดีโอจนจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Bike Reviewspro ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ดีไซน์และความรู้สึกเมื่อขับขี่ Vespa Sprint รุ่นนี้ยังคง ดี เอ็น เอ คลาสสิกไว้อย่างเต็มที่ แต่เพิ่มความสปอร์ตและความล้ำทันสมัยเข้าไป ตัวถังผลิตจากเหล็กทั้งคันแบบโมโนโคคกแองแข็งแรง และให้ความรู้สึกแน่นหนาแตกต่างจากสกูตเตอร์พลาสติกทั่วไป ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี หกเหลี่ยม ดีไซน์ใหม่ มองเห็นชัดกลางวันกลางคืน บังโคลนหน้าและแฮนด์บาร์ก็ออกแบบใหม่ให้ดูดันขึ้น แต่ยังคงสไตล์อิตาเลียนแท้ เอาไว้ล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้ว แบบสปอร์ตสีดำ จับคู่กับยาง tubeless ที่มีหน้ากว้างพิเศษ ให้การทรงตัวที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งหรือขับเร็ว หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ดี ขนาด สี่จุดสาม นิ้ว แสดงผลชัดเจน และยังสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Vespa M A ดูแผนที่รับสายเปิดเพลงได้ครบจากหน้าจอเดียว เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจหลักของ Vespa Sprint Tech has คันนี้คือเครื่องยนต์ iGet X Green Technology เครื่องยนต์ สี่ จังหวะนิกาห้าสิบห้า ซี ซี หัวฉีดอัจฉริยะพร้อมระบบระบายความร้อนโดยพัดลม กำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดห้า แรงม้าที่เจ็ดเซนเทปเชชับห้าสิบรอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่จุดสี่ นิวตันเมตรที่หกเซนเทปห้าสิบรอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับใช้งานในเมืองใหญ่ เช่นกรุงเทพ หรือขับออกนอกเมืองแบบสบายใจ อัตราเร่งตอบสนองไวๆ ไม่กระตุกเมื่อเปิดคันเร่งทันที ช่วงความเร็วต้นถึงกลางลื่นไหล ทำให้เหมาะกับทั้งมือใหม่ และผู้ที่ต้องการรถพรีเมียมไว้ใช้งานจริงจัง ระบบเบรกหน้าดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส ช่วยป้องกันล้อล็อกในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Single Side Arm และโช้คหลังคู่ปรับระดับได้ ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดี บนถนนไทย เทคโนโลยีและความปลอดภัย Vespa Sprint Tech หนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่แค่สวย แต่ยังฉลาดโดยหน้าจอ T F T ที่มาพร้อมกับระบบ Vespa M I A จะช่วยให้คุณควบคุมทุกอย่างได้จากปลายนิ้ว คุณสามารถดู G P S บนหน้าจอ ควบคุมเพลงจากมือถือ รับสายโทรศัพท์โดยไม่ต้องหยิบมือถือออกมา นอกจากนี้ยังมีระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยประหยัดน้ำมัน เวลาแวะไฟแดง ช่องเสียบ U S B ชาร์จมือถือ ที่อยู่ในช่องเก็บของด้านหน้า ระบบไฟฉุกเฉิน Smart Key ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบแค่พกไว้ใกล้ตัว ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลย ทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ Vespa Sprint คันนี้ สะดวกปลอดภัยและสนุกยิ่งขึ้น ฟังก์ชันและการใช้งานจริง ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ใส่กันน็อกแบบแบบครึ่งใบได้ มีตะขอแขวนของด้านหน้า และพื้นวางเท้ากว้าง พอให้ขนของหรือพาคนซ้อนได้สบายตาย เบาะนั่งบุนั่งอย่างดี ไม่ลื่นนั่งสบายทั้งคนขี่และผู้ซ้อน น้ำหนักตัวรถเพียงเพียงเงาสามสิบกิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายโดยเฉพาะในที่แคบ หรือการยูเทิร์นในเมือง ราคาและความคุ้มค่า Vespa Sprint Tech หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีอังคงอาซึมหายวางจำหน่ายในประเทศไทยในราคาโอยประมาณดีกว่าซีเวเก้าแสนเก้าพันบาท ราคานี้อาจดูสูงเมื่อเทียบกับสกูตเตอร์ทั่วไป แต่เมื่อพิจารณาจากคุณภาพวัสดุเทคโนโลยีและแบรนด์ระดับโลกอย่าง Vespa แล้วถือว่าคุ้มมาก เหมาะกับคนทำงานเมืองที่อยากมีรถใช้งานที่เท่และประหยัด ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ต้องการรถที่มีสไตล์ หรือคนรัก Vespa ที่ต้องการอัปเกรดจากรุ่นเดิม สรุปส่งท้าย Vespa Sprint Tech หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี โอ คอม อี ห้า คันนี้คือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความหรูหราคลาสสิก เทคโนโลยี และการใช้งานจริง ขี่แล้วมั่นใจ ขับแล้วมีสไตล์ และเป็นเจ้าของแล้ว ดูดีโดยไม่ต้องพยายาม ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่มากกว่าคำว่ารถใช้งาน คันนี้แหละครับคำตอบสุดท้าย ฝากกดไลค์แชร์และติดตาม หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนที่ชอบ Vespa และกดติดตามช่อง Bike Reviewspro เรายังมีรีวิวเด็ดๆจากรถรุ่นอื่น รอคุณอยู่อีกมากมายครับ